แล้วหนีเลยนะ
หนี
หนีเลย อันนั้นก็ทหารเรือ
โอ้โห
เอาละเดี๋ยวเราพักสักครู่
ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาครับ
วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ได้รับการยอมรับว่าดีต่อสุขภาพได้แก่ ถั่งเช่าทิเบตโสมเกาหลี และรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ ที่อุดมด้วยสารอาหารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คือไกลโคโปรตีนและนานา หรือกรดไซอาลิก ใหม่ สกอตรังนกแท้ ถั่งเช่าโสมเกาหลี ผสาน3คุณประโยชน์จากถั่งเช่าทิเบตโสมเกาหลี และรังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ
ซื้อแอร์แถมแอร์กับ Carrier เคียงข้าง SME คลิกรับสิทธิ์ได้ที่ carrierthailand.com ถึง 15 กันยายนนี้
Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุดห้องกว้างก็เย็นทั่วให้แอร์ที่ดีที่สุดของเราเป็นที่สุดของคุณ
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเองทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด
โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัส2กล่องปกติ 6,800 บาท พิเศษเพียง 2,690 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรก แถมฟรีอีก 10 แคปซูล กาแฟคอดี้พลัส 1 กล่อง ทั้งหมดจากปกติ 8,990 บาท จ่ายเพียง 2,690 บาท โทร 02 080 5625 02 080 5625 หรือที่ LINE @คอดี้33
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก และป้องกันฟันผุได้ดี
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดูดี perfect แบบเนี้ย แต่ดันแอบมีรังแค Head and Shoulders ประสิทธิภาพ 5 เท่า สยบรังแคและความคัน ช่วยลดรังแคและความคัน แม้ใช้เพียงหนึ่งครั้ง ล่าขาดจากรังแคและความคัน มั่นใจได้ตลอดเวลา Perfect เลยล่ะ Head and Shoulders
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมงานและอุดหนุนสินค้า จากชุมชน 76 จังหวัด ในงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี ที่ Impact เมืองทองธานี วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 สิงหานี้นะคะ นอกจากจะได้เลือกซื้อสินค้าดีๆ จากทั่วประเทศ ท่านก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย และต่อลมหายใจให้กับผู้ผลิตสินค้าจากชุมชนทั่วประเทศค่ะ
ทุกครั้งที่คุณดื่มกาแฟ คุณมั่นใจเหมือนผมไหมครับ แต่ผมมั่นใจในทุกครั้งเพราะผมดื่มนี่ครับ Arablis Coffee
กาแฟดีๆ ที่มีสารสกัดอย่างไฟโตสเตอรอลและยังรวม3สมุนไพรไว้ในหนึ่งเดียว ทั้งสารสกัดจากถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต เห็ดหลินจือ และโสม นอกจากนี้ยังประสานวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเอาไว้ถึง 8 ชนิด มาพร้อมกับรสชาติที่เข้มข้น หอมละมุนของเมล็ดกาแฟโรบัสต้า แตกต่างด้วยความกลมกล่อมที่ลงตัว ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล และให้พลังงานเพียง 50 กิโลแคลอรี่ และเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ
Arablis Coffee มีประโยชน์มากกว่าที่คุณเคยดื่มครับ
ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพมาก็หลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่าอาราบิสเนี่ยรสชาติกลมกล่อมไม่อ่อนไม่เข้มเกินไปค่ะ สารสกัดที่ใส่มาก็เยอะนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ
เมื่อก่อนเสียเงินซื้อกาแฟเพื่อสุขภาพเยอะมากๆเลยค่ะ แต่พอมาลองตัวนี้แล้วชอบ รสชาติก็อร่อย หอม กลมกล่อม ครีมเทียมที่ใช้ก็เป็นแบบเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ
Arablis Coffee ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ
กับ 1 เซต 4 กล่อง 48 ซอง จากราคาปกติ 3,560 บาท แต่วันนี้เราลดให้คุณเหลือเพียง 1,790 บาทเท่านั้นครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าโทรมาภายใน 20 นาทีนี้ คุณยังได้รับเพิ่มอีก 1 กล่องไปเลยฟรี ๆ ทั้งหมด 5 กล่อง 60 ซอง รวมมูลค่า 4,450 บาท แต่พิเศษเพียง 1,790 บาทเท่านั้นครับ โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02 113 2222 ย้ำ 02 113 2222 หรือสั่งซื้อผ่านไลน์ที่ @happy_shopping และ Facebook Happy Shopping to you ครับ
Arablis Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพแก้วโปรด ที่ตอบโจทย์ของทุกคนครับ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เมื่อมีอาการคันเนื่องจากเชื้อราซีมาครีม ตัวยาคลอไตรมาโซล ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า 60 ปี ยาเม็ดซานเปียนนำเข้าโดยเวชพงศ์โอสถ
ท่านผู้ชม